ฮัลโหล
ฮัลโหล เป็นยังไงบ้างไม่สบายเหรอ
ใช่ ฉันบอกเลยไปแล้วว่าฉันเป็นหวัด
อืม
แต่มันหวัดอะแบบ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะแบบพักผ่อนน้อยหรือเปล่าหรือแบบไม่รู้ว่าแบบกลับมาแล้วอากาศเปลี่ยนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
ไม่เพราะว่าเวลานางเงือกขึ้นบกอ่ะมันก็ต้องปรับตัวเยอะไง
ยากเนาะชีวิตอะงั้นแล้วไม่กลับมาหรอได้ปะ <laughs> เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแล้วนะ
อ้าว
ไปไหนมาทำไมวันนี้แต่งตัวสวยจัง
ไปถ่ายรูปเล่นเฉยๆไปถ่ายคอนเทนต์กับเพื่อนแล้วก็ กินข้าวเฉยๆเลย
เห็นแล้ววันนี้เห็นลงคอนเทนต์เยอะมากเลย
ลงไปสองคลิปวันนี้
เหนือไม่อยู่ดูดูเหงาเนาะ ไม่เหงาหรอกไม่เหงาหรอกเห็นไปเที่ยวกับพี่แสงเห็นไปไหนแบบว่าปล่อยให้เหนื่อยอยู่กลางทะเล
เออ ไม่ไม่มีรูปลงไงเธอไม่อยู่ก็ไม่มีรูปลงก็แบบว่าเออไม่รู้จะไปทำอะไรดีก็เลยเออต้องหาคอนเทนต์ลงบ้างแหละไม่ที่เหนือยังมีดำน้ำลงหนูไม่มี
ก็บอกแล้วว่า ต้องไปดำน้ำไง จะไปดำน้ำเหนือแล้วเดี๋ยวเราจะได้มีคอนเทนต์
อาจจะยัง
อาจจะยัง ถ้าเหนือโดนเหนือโดนแมนต้าตบหัวมา
เอ้ยเป็นไงอ่ะ เฮ้ยคือแบบชอบมากเลยแต่ว่ากลัวกลัวมากเลยอะแบบถามพี่เหนือตลอดว่ามันกัดไหมมันกัดไหมอยู่อย่างงี้
มันไม่กัดแมนต้าไม่กัด มันไม่กัดแต่ว่ามันไม่สนใครเลยอะ แบบ
แต่ชอบชอบโลมานะชอบโลมาที่แบบว่า
เออลงมาน่ารัก
โลมาแบบน่ารักอ่ะตัวน้อยเนาะที่ว่าแบบมันตัวใหญ่
ตัวตัวมันก็ใหญ่อยู่นะ <laughs> มันก็
จริงเหรออาจจะเคยเห็นใน
มันก็ไม่ได้
museum แล้วมันตัวใหญ่กว่านี้หรือเปล่า
มันก็ตัวใหญ่อยู่นะ
อ้าว
มัน ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่มันไม่ได้ไม่ได้ตัวเล็กแบบหมายถึงจากที่รู้สึกว่าพอมันเข้ามาใกล้ๆอ่ะมันก็ตัวใหญ่อยู่เหมือนกัน
อ่า
ใช่เพราะว่าเหนือเหนือเหนือแบบดำน้ำไปเจอมันอยู่แบบดำไปใกล้ๆมันข้างล่าง
อ่าอาจจะในกล้องมันก็เลยทำให้ดูตัวเล็ก
เออใช่เพราะว่ากล้องเนี่ยมันกว้าง
อ่า
แต่ว่าตัวมันก็ใหญ่อยู่นั่นแหละค่ะ โอ้แต่ละเป็นหวัดแบบรุนแรง
กลับมาปุ๊บไม่สบายเลย คือ อากาศที่นี่คืออันนี้นะฝุ่นเยอะช่วงนี้ฝุ่นเยอะก็ระวังด้วยเพราะว่าหนูก็เพิ่งหายแสบคอเจ็บคอไปเองอะเพราะว่าฝุ่นเยอะมาก
เออแต่ได้เออแต่แต่ว่าได้ยินอยู่บอกว่าแบบช่วงนี้ฝุ่นแบบแย่มากเลยใช่ปะ
เยอะมากคือไปเรียนอะไปเรียนแล้วกลับมาคือแบบแสบจมูกแสบคอจนแบบ เสียงแตกไปช่วงหนึ่งอะแบบ
แมนไหม
คนแบบถามว่าเออทำไม เสียงแบบแตกหนุ่ม ไม่ใช่นะทุกคน ฝุ่น
ฝุ่น แต่ตอนเนี้ยเสียงแตกจริง
ใช่มันแสบคอ อะไรนะ
คนที่เป็นคนที่เป็นหวัดตอนนี้คือเสียงแตกจริง
อืม ต้องพักผ่อนกินยาเยอะๆแบบว่าพักผ่อนเยอะๆไม่ใช่กินยาเยอะพักผ่อนเยอะ
อืม พักผ่อนกินกินยาเยอะพักผ่อนน้อย
ๆไม่ใช่
ๆไม่ใช่
ไม่ใช่ก็ให้ให้พักผ่อนเยอะๆพักแบบว่า นอนเยอะๆเพราะว่าเธอไปดำน้ำแล้วก็แบบ เออใช้พลังเยอะใช่ไหม
มันก็ไม่สักทีเดียว แต่มันก็พลังพลังเยอะอยู่ ขึ้นมาทุกรอบคือมอมทุกรอบเลยอะแต่ก็พอลงไปใหม่มันก็แบบ happy เหมือนเดิม
อืม
แต่แบบตอนอยู่รุ่นมันก็มีเน็ตบ้างไม่มีเน็ตบ้างอะไรเงี้ยแบบ
อืมอืมอืม
บางทีมันช้ามันเร็ว แต่ก็แบบเออพยายามจะแบบอัปเดตเรื่อยๆ กลัวเดี๋ยวทุกคนลืม เดี๋ยวแบบทุกคนเข้าใจว่าแบบ กลับบ้านแล้วคีบงอกหางอกแล้วกลับบ้านไปละ
ไม่ลืมไม่ลืมไม่มีใครลืม
นั่นแหละ อืม เดี๋ยวเธอจะเธอจะเธอจะคุยต่อใช่ไหมเพราะว่าเนี่ยก็อาจจะแบบเออมาอัปเดตเร็วๆให้ทุกคนฟังเฉย
เดี๋ยวอาจจะ เดี๋ยวดูก่อนอาจจะขึ้นไลฟ์อีกทีหนึ่ง
ๆได
ดึกๆแหละ
้ โอเค ไว้เดี๋ยวคุยกันจ้า ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาเนี่ยแค่มาอัปเดตแบบรวดเร็วว่ากลับมาอย่างปลอดภัยแล้วก็สนุกมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็นั่นแหละ อยากจะบอกรู้เชื่อไหมรูปยังไม่หมดเลย จากทริปอะ <laughs> เหนียวเสื้อผ้าไปเยอะมาก แล้วก็นั่นแหละดูยังไม่หมดเลย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะลงต่อดีไหม เพราะว่ากลับมาแล้ว
ลงลงอีกลงอีก ลงได้เยอะๆเลย
ได้ เดี๋ยวลง โอเค anyway ทุกคนครับไปก่อนนะคะเหนือฟันดีก็ไปคุยกับ TK ต่อได้นะคะ มา
ต้อง TK ต้องไปขึ้นไลฟ์ใหม่เดี๋ยวขึ้นอีกทีหนึ่ง
ถ้าทุกคนไปไปคุยกับน้องต่อได้นะเหนือขออนุญาต บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะจ๊ะ คิดถึงไม่ได้เจอนานเกินไปละ ไม่ได้ละ
ยัง
บ๊ายบายพักผ่อนนะ
อ่าวแล้วฉันออกยังไงอะทีเนี้ย
เดี๋ยวเหนือปิดแล้วก็
เออใช่ใช่ถ้าเธอปิดแล้วหนูจะออกพอดี
เออนั่นน่ะเหนือปิด โอเค บ๊ายบายค่ะทุกคน Good night everyone บ๊ายบาย